อ้าวดินกลับมาแล้วเหรอลูก นาเป็นไงบ้างล่ะ
ตั้งแต่ได้ฝนหลวงก็ฟื้นไปเขียวขจีเลยจ้ะยาย
อืมปีนี้ฝนทิ้งช่วงนะถึงฤดูหว่านไถแล้วก็ยังไม่ตกชาวไร่ชาวนาเดือดร้อนกันไปหมดบางหมู่บ้านนะก็ปักป้ายขายที่นา ดีนะบ้านเราไม่ต้องขายที่นาเพราะว่าดินน่ะมันศึกษาการทดลองทำนาอินทรีย์และก็เกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงท่านเราก็เลยไม่เดือดร้อนเหมือนคนอื่นเขา
ถ้าไม่ใช่เพราะฝนหลวงป่านนี้เราก็คงอดตายแน่ๆจ้ะยาย
อืมจ้ะเออใช่จ้ะใช่ หรือไม่ใช่เออคงจะใช่แหละเออดินลูกกำนันผาดเนี่ยมาบอกว่าจะพาพวกชาวบ้านเนี่ยมาเรียนรู้เรื่องการทำนาอินทรีย์และก็เกษตรทฤษฎีใหม่ที่บ้านเรา วันมะรืนเนี่ยดินก็อยู่ช่วยแนะนำเขาด้วยนะ
จ้ะยายงั้นผมไปอาบน้ำโรงเรียนก่อนนะยาย
เออไปลูกไป
เออดินเที่ยงวันนี้อย่าลืมนะท่านประธานคนเก่งเพราะเราอ่ะมีประชุมที่จะจัดค่ายของชมของชมรมเอ่อเยาวชนรักข้าวไทยเราอ่ะก็เห็นดินยุ่งยุ่งไงเราก็กลัวว่าดินจะลืม
จ้ะ นะครับเราจะมาประชุมเตรียมความพร้อม ค่ายเยาวชนรักข้าวนะครับ
เออดินเดี๋ยวเราไปเรียนก่อนนะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน
เดี๋ยวลุง
ฮะ
แล้วดาวไปไหนอ่ะทำไมไม่มาประชุม
อ๋อ เราได้ข่าวว่าบ้านดาวกำลังจะถูกยึดที่นาเป็นเพราะที่บ้านดาวไปกู้เงินนอกระบบมาสงสัยดาวต้องหยุดเรียนด้วยแหละ
อ๋อ เสียทำอะไรอ่ะปล่อยพวกมันนะ
เฮ้ย มึงเป็นใครเด็กเมื่อวานซืน พวกมันติดหนี้กูไม่มีเงินใช้กูก็ต้องได้ดอกเบี้ยทดแทนสิวะ กูไม่ยึดที่นาพวกมันก็บุญแล้ว
เสียปล่อยเงินกู้ผิดกฎหมายแถมยังขายปุ๋ยปลอมให้กับชาวนาผมจะแจ้งตำรวจ
ไอเด็กนี่ มันวอนตายซะจริงๆเลย ระวังตัวให้ดีเถอะมึงเฮ้ยกลับ
อ่ะลุงขอบใจมากนะดินเอ้ยอ่ะกินน้ำกินท่ากินผลไม้ก่อนสิลูก
อ๋อดิน แล้วทำไมเสี่ยปุ๊มันถึงไม่กลัวดินล่ะลูก
อ๋อคือเมื่อหลายวันก่อนผมบังเอิญไปได้ยินเสียปุ๊คุยโทรศัพท์กับลูกน้องผมก็เลยอัดเสียงไว้ กะว่าจะเอาไปให้ลุงกำนันน่ะ
ไอ้จืดไอ้ดำ เรื่องที่กูให้มึงไปจัดการเรื่องปุ๋ยปลอมที่กูให้มึงไปหลอกขายชาวบ้านกับสหกรณ์พวกมึงจัดการเรียบร้อยหรือยังวะ เออเออดีมาก และอย่าให้โดนจับได้ล่ะไม่งั้นพวกมึงโดนดีแน่เออแค่นี้ เฮ้ยใครวะ
อ๋ออ๋อป้าล่ะถึงว่าทำไมเสียมันถึงไม่กลัวดิน
ลุงครับ อาทิตย์หน้า ผมจะจัดค่ายเยาวชนรักข้าวไทย จะมีการลงแขกดำนา ผมจะพาเพื่อนมาช่วยลุงกับป้าดำนาด้วยนะครับ
ไอ้จืดไอ้ดำ มึงช่วยไปสั่งสอนไอ้เด็กที่ชื่อว่าดินด้วยนะ มันชักจะเหิมเกริมเกินไปแล้ว
เฮ้ย ดิน โอเคโอเคไหม โอเค
เป็นไงบ้างลิน เป็นเอาครูตกใจเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกปลอดภัยแล้วล่ะ ตอนนี้ไอ้คนที่ทำมันก็รับกรรมไปแล้ว ตำรวจเพิ่งโทรศัพท์มาหาครูเมื่อกี้ ไปฝากขังไว้ที่โรงพักแล้ว มันไม่ใช่ใครหรอก ไอ้เสียปุ๊นั่นแหละนะ เอาดินเป็นไงบ้าง แผลหายดีแล้วเหรอ
หายดีแล้วครับครูครับ
เออนะ
ผมเอาผักกับกล้วยที่บ้านมาฝากครับ
แล้วเอาเอามาจากไหนเนี่ย
ที่บ้านครับที่บ้านปลูก
โอเคขอบใจมากนะ
ครับ
อ๋อดิน
ครับ
พอดีครูเห็นความสามารถเห็นความดีของดินครูก็เลยส่งเสริมให้อ่าส่งเป็น คนดีศรีเมืองลุงไปนะ เป็นเป็นรางวัลที่ควรค่าแก่คนที่ทำดีเป็นประโยชน์แก่สังคม อ่ามีประโยชน์กับรุ่นน้อง เป็นเกียรติกับวงตระกูลถ้าเราได้รับรางวัลนี้ก็ถือว่า อ่า ก็เป็นเป็น สิ่งที่ควรจะได้นะ
ผู้ใหญ่ดิน
อ้าวลุงชมสวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ล่ะผู้ใหญ่ดิน
อ๋อกำลังเขียนโครงการแปรรูปข้าวสังหยดอยู่นะลุง
อืมผู้ใหญ่นี่เก่งจริงๆทำงานเพื่อพี่น้องชาวโคกโหนดไม่มีวันหยุดไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยโชคดีของหมู่บ้านเราที่มีผู้นำที่เข้มแข็งและเป็นคนดีเหมือนผู้ใหญ่ดิน
จะเหนื่อยได้อย่างไรล่ะลุง ในหลวงท่านทำงานเพื่อพวกเรามานานเท่าไหร่ ท่านยังทรงทำจนถึงทุกวันนี้ คนไทยเรานี้ช่างโชคดี ที่มีพระราชาผู้ไม่เคยทอดทิ้งประชาชนเลยแม้แต่วันเดียว เราก็ควรทำความดีตอบแทนแผ่นดินถิ่นเกิด เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท และจะขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้